สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องต้นทุนฐานกิจกรรมโดยคำนวณต้นทุนผลิตภัณฑ์ เปรียบเทียบระหว่างคิดแบบเดิมกับตัวฐานกิจกรรม โดยใช้ข้อมูลบริษัทต้นทุนกิจกรรมจำกัด ซึ่งผลิตสินค้า 2 ชนิด คือสินค้า A และ B โดยข้อมูลมีดังนี้ 1 ต้นทุนทางตรงมีรายละเอียดดังนี้ วัตถุดิบทางตรงสินค้า A 160,000 บาท สินค้า B 380,000 บาท ค่าแรงงานทางตรงสินค้า A 124,000 บาท สินค้า B 240,000 บาท 2 ต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตที่ไม่สามารถระบุเข้าสินค้าได้โดยตรงมี กิจกรรมระดับกิจกรรมตัวผลักดันต้นทุนและต้นทุนตามตารางข้อ 2 โดยรวมต้นทุนทั้งหมดได้ 2,180,000 บาท 3 ปริมาณตัวผลักดันต้นทุนมีรายละเอียดดังตารางข้อ 3 การคำนวณวิธีที่ 1 คือการคำนวณต้นทุนตามปริมาณงานหลักคำนวณต้นทุนรวมและต้นทุนต่อหน่วยตามวิธีการการคิดต้นทุนแบบเดิม หากปันส่วนด้วยชั่วโมงเครื่องจักร ต้นทุนวัตถุดิบทางตรงสินค้า A 160,000 บาท สินค้า B 360,000 บาท ต้นทุนค่าแรงงานทางตรงสินค้า A 124,000 บาท สินค้า B 240,000 บาท ค่าใช้จ่ายการผลิตปันส่วนคิดจากต้นทุนรวมของค่าใช้จ่ายการผลิตที่ไม่สามารถระบุเข้าสินค้าได้โดยตรงหารด้วยจำนวนค่าใช้จ่ายการผลิตปันส่วนคิดจากต้นทุนรวมของค่าใช้จ่ายการผลิตที่ไม่สามารถระบุเข้าสินค้าได้โดยตรงหารด้วยจำนวนชั่วโมงเครื่องจักรรวมของทั้งสองสินค้าและคูณด้วยจำนวนและคูณด้วยจำนวนชั่วโมงเครื่องจักรของสินค้าที่ต้องการคำนวณ ดังนั้นค่าใช้จ่ายการผลิตปันส่วนสินค้า A จะได้ 764,000 บาท สินค้า B จะได้ 1,416,000 บาท รวมต้นทุนการผลิตของสินค้า A 148,000 บาท สินค้า B 216,000 บาท และปริมาณการผลิตของสินค้า A เท่ากับ 2,000 หน่วยสินค้า B 3,000 หน่วยต้นทุนต่อหน่วยคำนวณต้นทุนต่อหน่วยคำนวณจากรวมต้นทุนการผลิตหารปริมาณการผลิตจะได้สินค้า A 524 สินค้า B 672 การคำนวณวิธีที่ 2 การคำนวณต้นทุนฐานกิจกรรมคำในคำนวณอัตราต้นทุนฐานกิจกรรม แต่ละกิจกรรม ต้นทุนกิจกรรมมาจากที่โจทย์กำหนด ปริมาณตัวผลักดันต้นทุนมาจากการนำตัวผลักดันต้นทุน แต่ละกิจกรรมของทั้งสินค้า A บวกสินค้า B และหาอัตราต้นทุนฐานกิจกรรมโดยต้นทุนกิจกรรมหารปริมาณตัวผลักดันต้นทุน หาออกมาแล้วจะได้ตามตารางแรก 2 คำนวณ 2 คำนวณต้นทุนรวมของสินค้าทั้ง2ชนิด โดยใช้วิธีการปันส่วนต้นทุนฐานกิจกรรม คำนวณหาต้นทุนการผลิตโดยนำต้นทุนวัตถุดิบทางตรงบวกต้นทุนค่าแรงงานทางตรงบวกค่าใช้จ่ายการผลิตทุกกิจกรรม โดยค่าใช้จ่ายการผลิตคิดจากปริมาณตัวผลักดันต้นทุนคูณอัตราต้นทุนฐานกิจกรรม และนำต้นทุนการผลิตหารกับปริมาณการผลิตจะได้ต้นทุนต่อหน่วย จะได้ดังนี้ต้นทุนการผลิตสินค้า A 148,000 บาท และจะได้ต้นทุนต่อหน่วยออกมาเป็น 524 สินค้า D ต้นทุนการผลิต 216,000 บาท แล้วจะได้ต้นทุนต่อหน่วยออกมาเป็น 172 การเปรียบเทียบการคำนวณต้นทุนทั้งสองวิธีจะเห็นว่าทั้งสองวิธีมีการคำนวณที่คล้ายกัน โดยเริ่มจากการนำต้นทุนวัตถุดิบทางตรงบวกกับต้นทุนค่าแรงงานทางตรงและค่าใช้จ่ายการผลิตรวมกันเพื่อให้ได้ต้นทุนการผลิตทั้งหมด จากนั้นจึงนำต้นทุนการผลิตหารกับปริมาณการผลิตเพื่อคำนวณต้นทุนต่อหน่วยความแตกต่างระหว่างสองวิธีนี้อยู่ที่การคำนวณค่าใช้จ่ายการผลิต